สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาที่งานงิ้วท่าพระขอนแก่นครับนี่ ทางเขาครับโอ้ย อย่างเงี้ยร่างการเนี่ยครับที่ถนนมิตรภาพเลย สิพาพี่น้องมาเที่ยวครับมื้อนี้คลิปนี้มาแปลกๆจังหน่อยครับมาเที่ยว อ่างานงิ้วท่าพระนะครับ คนหลายพลุกพล่าน โอ้ร้านค้าหลายครับ สองฝั่งทางเลย ปกติตรงนี้เป็นถนนคนเดินแหละครับปกติมันเป็นเป็นถนนคนเดินแต่ว่า อ่าช่วงเป็นงานอยู่ครับ การเป็นงานอยู่ครับ โอ้แล้วครับสุดหูสุดตาครับทางเขา มีเสื้อผ้ามีอย่างไรครับ โอ้หิวข้าวครับ หาแล้วกินก่อน เอาสะดุดตานี่ ผัดไทยหอยทอด ผัดไทยหอยทอดแล้วอย่างดีผัดไทยหอยทอด
ผัดไทยอีกหนึ่งเนาะผัดไทยอีกหนึ่งเนาะ
อ๋อขาดไปกัน
ทอดเขาได้แล้วป๋า
โอ้ทั้งหมดเลยนะโอ้น่ากินหลายครับสองฝั่งทางผู้ใดมากินเนี่ยโอ้คัก
ผัดไทยมานี่หนึ่งหญิง
อ้าวสวัสดีครับ
เอาพ่อข้าสวัสดีครับผม
วันนี้เป็นงานเอ่องิ้วท่าพระ ขายหอยทอด
โอ้
เอาไม่ทัน
เอาว่าท่านแล้ว
ของกระทะไม่ทันครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ของกระทะไม่ทันแล้ว
ครับ
ให้อีกหนึ่งกระทะ
โอ้
ตอนหัวค่ำ คนยาวเหยียดเลย
<laughs> อันนี้
เฉพาะเฉพาะงานงิ้ว
เฉพาะงานอยู่เฉพาะนี่เลย
เฉพาะงานงิ้วถึงได้กิน
ครับ
ไม่ทอดเป็นฤดูกาล
โอ้ลูกค้าทานอะไรเลยพวกเรา
ฤดูกาล
หอยทอดเนี่ย อ่าโอเค
อาชีพช่วงเพิ่น จัดงานอยู่ครับนี่บ้านเพิ่นอยู่วังตีนตลาดพอดีพอดีนะครับก็เลย พื้นที่เหมาะนะครับ ขายอยู่หน้าบ้านเลยครับน้อยบรรลุ ตอนนี้เรากำลังอยากรับออเดอร์ลูกค้าครับลูกค้าก็บ่ขาดสายครับโอ้สองกระทะเอาบ่อยู่พอนะ เดี๋ยวหน่อยสิเดี๋ยวมานั่งให้เรามานั่งคุยนำนะครับเราขายของซะก่อน นะครับตอนนี้เรากำลังอยากขายของอยู่ครับนี่คืออาชีพ ของอดีตสตันแมน มือหนึ่งของเมืองไทยแหละครับสมัยตะกี้ ตอนนี้กอายุหลายแล้วครับค้าขายง่ายมือแล้ว บ่ตีลังกาผาดโผนขึ้นตะกี้เนาะ ลูกค้ามารอเต็มหน้าร้านเลยครับทั้งผัดไทยทั้งหอยทอดนะ
เลี้ยงเอาผัดไทยมานี่สองชุดนะ
ลงลงมาลงมานั้นเลยเลย
แผนกแพ็คใส่กล่องก็มีครับ พวกนะครับผู้ทาพ้นทายืนทาปุ่นนะบางแรงไรก็นี่เป็นบ่ครับ
หลายหลาย แรงยาวเหยียด
อันนี้ผมว่ามันเกือบสองทุ่มแล้วครับนี่ผมมาหอดนี่
ผัดไทยมาทางนี้สามชุดเด้อ
เออหอยทอด หอยทอดพูดกับบรรลุ อันนี้ผัดไทยผัดไทยนะครับผัดไทย อันนี้หอยทอดนะครับฝีมือของผู้กำกับบรรลุศรีแสงครับ เฉพาะงานงิ้วท่าพระเท่านั้นถึงได้กิน <laughs> โอ้ซิมผัดไทยก่อนนะพี่น้องครับ อืม พี่น้องครับผมสนใจนี่ครับเมนูอ่อส่วน ตอนนี้เขากำลังสั่งอ่อส่วน ของน้าน้อยเราเฮ็ดให้นะครับ ไอเด็ดขาดคือยังลีลาแอคชั่นแล้วบ่นะครับเบิ่งครับตอกไข่โอ้ตอกไข่กับสามหน่วยครับ สี่หน่วยมาตัวนี้ ห้าตัว
ที่ ที่ไม่คือ คือสองจาน
อ๋อสองจานอ๋อเป็น
หอยทอดอันหนึ่ง
อ๋อ
เอ่อเอากลับบ้าน
ลูกค้าเขาบ่ซะ นี่ครับการทำออส่วนนะครับ ผมเห็นซื้อไม่แปลกๆผมมาเรียกกินแล้วสิเนี่ยครับ <laughs> เป็นหอยนางรมครับ
หมดเลย
หอยนางรมมีออส่วนออหลัวออหลัวคือทอดกรอบครับ
หอยนางรม อ๋อ
ออส่วนนั้นนี่ก็เป็นแบบเหนียวเหนียวหน่อย
ออส่วนจะเป็นเหนียว
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรอบคือจังหอยทอดก็เอิ้นจังก่อนอ๋อเหรอแต่ว่าเฮ็ดจากกันหอยหอยนางรมเป็นบ่ครับ
ครับ แมน
อืม แต่เป็นเวทีการทำครับ ผมว่าเห็นซื้อไป รับไปเรื่อยๆ เอาหอยนางรมเขาก็กินแบบเหนียวๆมันยังแซ่บนะ อันนี้คือได้ที่แล้ว พร้อมเสิร์ฟนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน นี่ก็ออส่วนนะครับ
ได้ตรง อันนี้ครับออส่วนนะฮะ
โอ้นี่นี่นี่
ที่จริงมันจะมีผักชีโรยแต่ว่าผักชีหมดแล้วครับ
อ๋อ ผักชีเบิร์ดกับมือนี่
ครับหมดทุกอย่าง
ขายขายดีไร หมดแล้วหมดเลยมือสุดท้ายแล้ว
ใช่
นะครับ
ใส่นี้ด้วย
อ๋อนี่ครับออส่วน
คืออะไรอ่ะ
ออส่วนครับ
ก็มี ใส่ครับใส่ตักเลย
พ่อแกะนี้หน่อย
อ๋อ
แล้วใส่นี้
ลองดูครับ
อันนี้บ่ครับใส่เนียนมา
ครับครับ
ใส่นี้แทนได้ไหม
อ่ะยอยอ
ใส่เลยใส่
ยอป่ะนะ
มะเขือเทศไม่ใช่เหรอ
ใส่เยอะใส่โรยให้เต็ม
โอ้
ใส่โรยให้เต็ม
แล้วสูตรมันก็ได้น้ำน้ำจิ้มได้หลาย
ใส่เยอะๆเปล่า
ใส่
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อน
เอาตรงที่ตรงที่มีเออน้ำจิ้ม
โอ้นี่นี่ครับนี่
ร้อนๆครับร้อนๆ
โอ้หอนครับไอหอนนะ
ค่ะ
เป็นไงครับรสชาติ
อืม
นี่คืออส่วนนะฮะรสชาติอส่วนคือหอยนางรม
นุ่มครับ
<laughs> หอม
นุ่มแล้ว
ไข่ลากสิ
กินหอมนุ่ม
ไข่
อืม
เว้ย
อ่ะเหนียวก็ใช่กินเขาก็ดิ้นซื้อน้ำอ๋อสุดยอดครับพี่น้องนี่เมนูเด็ดเลยครับตอนนี้ผู้กำกับเพิ่นก็ว่างแล้วครับว่างที่จะมานั่งบอกกัน
นี่คืออส่วน ครับครับครับสวัสดีครับ
โอ้นตั้งแต่คำครับผมสวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการนะครับ
มือมือแรกเนี่ยนะของงานนะ ตั้งแต่สี่โมงแรงหอดหกทุ่ม
ครับ
สองเตา วันนี้มีลูกเขยมาซอย
เออ เออ
กระทะหนึ่งก็เลยคนละกระทะกับลูกเขย
ครับ
อ่าโอเคอยู่ อีกเตาหนึ่งก็เป็น อ่า ผัดไทย
ครับ ได้สูตรมาจากไหนครับนี่พ่อสิบอกได้ปะ
อันนี้สูตรสูตรคือ ทดลองกัน
ครับ
ตอนแรกไปขายอยู่น้ำพอง
ครับโอ้
บ้านมาน้อย
ครับผม
มันมันมูละเรียนนางน้ำกันเนี่ย
ครับ ครับ
น้อยน้ำพองเนี่ย
ไอ้ลำพอง
ก็เฮ็ดสูตรน้ำกันขายน้ำกันมาลงทุนน้ำกันขายเฮ็ดสูตรไปเฮ็ดมา
อ๋อ
เฮ็ดถึงนี้กับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเรื่อยปรับไปเรื่อยจนจนพ่อสูตรนี้อยู่เลย
เอออยู่เลย
สูตรนี้เลยอยู่คือคือมีน้อยน้ำพองครับกับผมเท่านั้น
หน่อยบรรลุ
สูตรนี้น้อยบรรลุกับน้อยน้ำพองเท่านั้นสูตร
<laughs> ต้องหน่อยครับผม
สองน้อยคือหากินคนละส่วน <laughs> งานโซนน้ำพอง
โอ้เอาเราอยู่ส้นน้ำพอง ส้นน้ำพองเขาส้นกวางกันไปพุ่น
เขาสวนกวางแล้วก็กระนวน
ครับ
แล้วพนมีอยู่ ที่
มึงพ่นมันบ่เออเห็นเห็น
เมืองพ้น เมืองพ้นมันไผ่แล้วก็ สารคาม
ต้องขามไปพุ่น
สารคามนี่ผมผมไปไปไปทอดไว้
อ๋อ
ผมไปหาไว้แต่ว่าหนึ่งผมผมบ่มีเวลาให้หมูไป
อ๋อครับ
ก็เลยให้หมูไป
ครับ
เอานั่นน่ได้เป็นแสนนะครับ
โอ้
คือที่ผมให้ผมได้ที่แรกนะก็ได้เป็นแสนอยู่สารคามว่าเป็นจังหวัด
ครับโอ้ อ๋อแมนแมนแมนครับจังหวัดเลย
ที่ได้ที่เป็นกอบเป็นกำที่มาน้อยเอิ้นไปซอยนี่ก็คือ เอ่อเมืองพ้น
เมืองพ้น ครับ
กับกระนวน อ่าอันนี้งานนี้แล้วผมก็สิได้ไปวันที่แปดมีมีงาน อ่าหมู่หมู่เกษียณ
ทันมา
อ่าสิบแปดเดือนนี้
อ๋อสิบแปดเนี่ย
แล้วก็มียี่สิบหกไปพี่โลก
โอ้
ลงท่าน
ครับ
ของท่านหมู่หมู่หมู่ภรรยาหมู่ของภรรยา
โอ้หมูของแม่แตน
เออตอนหลังจากนั้นก็มากลับมาก็จังสิมีอ่า
ครับ
คอนเทนต์งาน
อ๋อ
คือคือคือผมไปไปยื่นเสนองานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมเขียนบทวันแล้วผมผมเรียนสามเรื่อง
ครับ
สามเรื่องตอนนี้ได้สองเรื่อง
ครับ
ก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งกำลังกำลังเอาให้แล้วแล้วยื่นที่เหลือสามเรื่อง
ครับเออ คือช่วงนี้ท่านว่างก็เลยเอาขายของก่อน
แม่นช่วงนี้ว่างเพราะว่าทีมงานเขารอผมอยู่
หลังจากนี้ก็ยังที่ไปเดินเรื่อง
<laughs> ทีมงานที่เขียนบท
<laughs> บอกว่าหาเงินอยู่หาเงิน
กาเงินอยู่ช่วงนี้เออ
<laughs> ครับ ครับ
เออก็ได้เป็นกอบเป็นกำงานเนี่ย
ครับงานอยู่หาขึ้นไหมเนาะครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยก็ต้องยอมหาขึ้น
ครับก็ทีมทุกอย่างก่อนช่วงนี้
ทีมงานมัน
ทีมมันพูดนังไว้ก่อน
แมน
เออมามาเฮ็ดอันนี้ก่อนขายของ
แมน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 
ครับ ก็ถือว่าเฮ็ดปีละเทื่อเลยบ่ครับบ่บ่บ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายหลายหน้าร้านเนาะ
แม่แม่แม่นปีละเทื่อ
ถ้าผู้ใดอยากกินถ้าบ่แม่นงานงิ้วหรือว่างานเทศกาลนี่จ้างก็บ่ได้กิน
ไม่กินข้านอกนอกจากเป็นโรงทาน
นอกจากว่าสิเหมาไปเลย เหมาไปเลยครับ
ครับน้องเป็นโรงทาน
แต่สมมุติพี่น้องเพิ่นอยากติดต่อเฮ็ดโรงทานนี่เพิ่นใช้สิต้องใช้งบประมาณหลายปานใด
อ่าถ้านอกสถานที่นี่มันเป็นหมื่นขึ้นครับ
ครับ
ถ้าอยู่บ้านเฮากันรอบแปดพัน
ถือว่า ก็คือโทรโทรมาสอบถามก็ได้เอาให้เบอร์
คือคือคือผมผมเคยไปอยู่สุราษฎร์สองสองปี
อ๋อ เอาเลย
สุราษฎร์งานห่มผ้าเจดีย์
อ่าครับ
สองปีสามหมื่น
โอ้
ค่าน้ำมันต่างหาก
อืม
ครับมีอยู่แม่แตงเชียงใหม่
ครับ
อ่าสามหมื่นค่ามันต่างหาก
อ๋อ
ไปซอย
อันนี้ของของเฮา
อ่าค่าจะอันนั้นงานไง
ครับ
คนเป็นหมื่น
โอ้ครับถ้าพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวเสียหน่อยเราให้เบอร์โทรไว้
อ่า
ติดต่ออยากได้ลงท่านหรือว่า
ติดต่อก็คือศูนย์แปดสี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแปดแปด
ครับ
นี่เบอร์เบอร์ภรรยารับงานโดยตรง
เบอร์คุณเบอร์นะครับเบอร์ที่เบอร์ติดต่องาน
แมน
ถ้าพี่น้องมีอ่างานประจำปีงานอยากเฮ็ดโรงทานหรือว่าจังไดอยากให้ผู้กำกับบรรลุเราไปเฮ็ดหอยทอดให้กินพร้อมถ่ายรูปคู่กับเรานำเด้
เออ
แต่ว่าให้ตีลังกาโชว์บ่ได้เท่านั้นล่ะ
โอ้บ่ได้เลยยังบ่ได้เลยเอวเอวลั่นปัดแล้ว
พี่น้องถามหลายๆว่าตอนนี้เราตีลังกาได้บ่
กันแม่นตะกี้มือหนึ่ง
เออโอ้โห
มือหนึ่งของของตันเมียนเลยตีลังกา
ครับ ครับ
เคยเคยเคยตีแข่งกันกับปะหน้าลังกาแต่ว่าเราเป็นคนสอน
โอ้มาแล้ว เออแบบเราเป็นอาจารย์แต่ว่าลองบ่สู้ติ
เออเราตัวหลังเราเราเล่นสูงบ่ได้เรื่องลังกา
เออเออครับผม
ก็มีมีมีงานหนึ่งผมไปซอยอยู่เขาก็
ครับ
อ่าร้านอ่าร้านเพิ่นบวชลูกกับกับอ่างานงานวันเกิดลูกสาว
อืม
ไปซอยซื้อนี่คือเพิ่นออกเพิ่นออกค่าค่าไหนตัวอย่างไปทอดอะไรซื้อ
ครับ
แล้วก็นอนอยู่คือคือเขาพวกเขาก็
อ๋อ
เป็นน้องฮักกัน
ครับ
อืมเพราะว่าผมผ่านน้ำไหนผมไปกินฟรีอยู่เยอะอย่าง
<laughs>
ขนาดรถป้าป้าไปสองคันนี่สามคันนี่ไปกินฟรีไปอย่างนั้นเราก็เก็บเงินไป
อืม ครับ
เออว่าขึ้นคนเคยไปลุยน้ำกัน
โอ้คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้าน้อยบรรลุ
ครับผม
แซ่บแซ่บพี่น้อยผมมามือสุดท้ายพอดี
แซ่บเออโอเค
ครับบ่ว่าจะเป็นอ่าผัดไทยหอยทอดแล้วก็อ่อส่วน
ครับครับ ออส่วนออรัว
แต่ว่ามันอิ่มกว่า
ทะเลทอด
อิ่มกว่าเลยบ่ได้ฮอดทะเลทอดครับ <laughs> หลายอีหลีครับหลายอีหลี
เออได้
นะครับปริมาณหลายอ่ะนะครับถ้าพี่น้องมาบ่ทันปีนี้งั้นอยู่ท่าพระมาปีหน้าเด้อครับเด้อ
กินตัวนี้ ปีหน้านะครับเด้อปีหน้า
จัดประมาณนี้เนาะเดือนพฤศจิกาครับผมหาขอบคุณน้อยๆหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคนไหมน้ำเลย
โอ้คนไหนถ่ายวิดีโอครับ สนุกสนานกันไป